เดี๋ยวนี้พนักงานเสิร์ฟหน้าตาดีทุกคนเลยเหรอเนี่ย คุณต้องการให้ผมเอาไปเสิร์ฟไหมครับ คุณสุภาพบุรุษครับ คุณสุภาพบุรุษ ดูเหมือนจะเป็นอัลฟาสินะ ไม่ครับ ขอบคุณ อายุเขาคงจะใกล้เคียงกับฉัน เขาทำงานที่นี่เหรอ นี่ไวน์ของนาย นายต้องห้ามฝืนตัวเองนะ เข้าใจใช่ไหมแม้ว่าฉันจะยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ฉันก็ทำตัวเหมือนกับเพิ่งเลิกกับใครสักคนมาเลยฉันเพิ่งเห็นผู้ชายคนหนึ่งข้างนอก เขาหน้าตาดีมากเลยล่ะ ถ้าเขาไม่ใช่อัลฟา ฉันคงเดินเข้าไปถามข้อมูลติดต่อเขาไปแล้ว นี่ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าอัลฟาอีกคนคบกับอัลฟาอีกคนนึงช่างมันเถอะนะ ฉันไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้หรอก เขาดูน่ารักมาก ทำไมถึงแอบดื่มด้วยล่ะ ไม่ไหวแล้วก็ควรพอสิ ฉันอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะ นายจะไปที่ลับๆกับฉันสักที่ไหมล่ะ จะทำอะไรเหรอ ทำอะไรสักอย่างละ ฉันจะทำให้นายแน่ใจว่า นายจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แน่นอน วางฉันลงเถอะ ฉันเดินเองได้นะ ฉันไม่ได้เมาสักหน่อยนี่ ยังมาบอกอีกนะว่าไม่ได้เมานะ นายจะพาฉันไปไหนอะที่นี่มัน ลองเข้าไปดูสิ หลินซิงซู ฉันบอกนายแล้วว่านายไม่ใช่คนเดียวที่จะสารภาพในคืนนี้ มีฉันด้วย ชูเหอจอเหรินซิงซู อยากเต้นเดี่ยวมะ อะองุ่นน้อย ฉันดีใจที่มีนายนะ ฉันก็ด้วย เดี๋ยวนะ เมื่อคืนเราสองคน ชูเหอโจ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะองุ่นน้อย ซิงซู ลูกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะจ๊ะ แม่กับพ่อครับ ผมขอตัวไปโรงเรียนแล้วนะครับ ฉันกำลังออกมาข้างนอก ฉันอยากเจอนาย โทษโทษโทษกลิ่นของความรักมันเปรี้ยวๆเลี่ยนๆไปหมดแล้วนะ เปรี้ยวอะไรเล่าทำไมนายไม่ไปหาใจชีของนายล่ะ นายจะไม่ตามหาเขาอีกแล้วจริงๆเหรอ ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องของฉันหรอกนะ กลับไปโฟกัสกับเรื่องความสัมพันธ์ของนายเถอะ ชูเหอจอ ชูเหอจอ ฉันบอกนายแล้วว่าไม่ต้องรีบไง นายกินข้าวแล้วหรือยังเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ฉันกลัวมาสายนะ เดี๋ยวฉันพาไปซื้อของกินนะ โอเค นายเพลิดเพลินกับการกินอาหารสุนัขมากขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย นายมันไม่รู้จักการชิปหรือไง ขนมปังเด็กรสองุ่นที่แสนหวานนุ่มนวลและอัจฉริยะทางวิชาการแสนเจ้าเล่ห์ปากร้าย และชอบสั่งการ นายไม่คิดหรือไงว่าพวกเขาน่าดึงดูดเหลือเกิน นี่ชิงซูนายจะไปงานฉลองส่งท้ายปีเก่ามะ เมื่อปีที่แล้วเขาเกือบจะได้เล่นเปียโนให้กับสาวสวยจากห้องถัดไปฟังแล้วนะ นายอยากเห็นชูเหอโจเขาเล่นเปียโนสี่มือคู่กับคนอื่นจริงหรือไง เอาล่ะนักเรียนที่รักครูมีข่าวดีมาบอก มีนักเรียนใหม่มาเพิ่มอีกคนแล้ว ในคลาสเรียนของเรา เขาเป็นอัลฟาหรือเบต้า หรือว่าจะเป็นโอเมก้าอีกคนมาเขาจะน่ารักเหมือนคนก่อนหรือเปล่าล่ะครับ นักเรียนคนนี้เป็นคนที่น่าทึ่งมาก เขาเรียนมาจากโรงเรียนมัธยมเอกชนที่ดีที่สุดในเมืองของเราครับ ฉันเห็นคะแนนของเขาในการสอบกลางภาคครั้งล่าสุดแล้ว เขาต่ำกว่าชูเหอโจ สิบเก้า คะแนน ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน ก็ยังถือว่าดีที่สุด เขาน่าจะได้อันดับสองของชั้นมัธยมของเรานะครับ รายงานตัวได้ นี่คือเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ของเราครับ หลินเซียงหยุน เธออยากนั่งตรงไหนล่ะ ข้างๆเขาครับ ชิงซู นานแค่ไหนแล้วนะ พอดีว่าผมกับเหลินซิงซูเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันนะครับ แม้ว่าผมจะเป็นนักเรียนใหม่ แต่ผมยังหวังว่าจะได้นั่งร่วมกับคนที่ผมรู้จักครับ โอเค งั้นยูเจียนก็ ผมขอปฏิเสธครับ ถ้านายอยากนั่งตรงนี้ขนาดนั้น ทำไมเราไม่มาสู้กันเลยล่ะ อันอันใจเย็นก่อนสิ คุณเซียน โอเมก้าจะไปสู้กับอัลฟาได้ยังไงล่ะครับโธ่เว้ย นายเป็นอัลฟาเฉยๆหรอกเว้ย ใครมาทำให้คู่ของฉันชิปพังต้องตุย นี่ คุณเจียนอัน ช่วยดูแลเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ด้วยนะ พอเขาชินแล้วค่อยสลับกลับก็ได้ แต่ว่า อันอันไม่เป็นไรหรอกนะ หลินเซียงอยู่น่าเป็นเพื่อนที่ดีของฉันโถ่เฮ้ย นี่ ฉันจับตา ดูนายอยู่นะ ทำไมนายถึงมาที่นี่ทำไมนายถึงไม่บอกฉันล่ะว่านายหายไปไหนนะแถมยังไม่ทิ้งข้อมูลการติดต่ออะไรไว้เลยด้วย เราทำอะไรไม่ได้เลยนี่ เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นมันรุนแรงเกินไป ฉันเอาของขวัญมาให้นายด้วยนะ ว้าว ของโปรดของฉันทั้งหมดเลยเนี่ย เออ นี่พี่ชู ความสามัคคีนำมาซึ่งความมั่นคงนะครับ จุบหนอพองหนอไว้ก่อนนะ ทุกอย่างมันผิดพลาดไปแล้ว แล้วค่อยมาเคลียร์กันที่หลังนะ คือว่าฉันไม่ได้ชอบกินมันอีกต่อไปแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันมีอัลฟาเป็นของตัวเองแล้วด้วย หรือจะเป็นคนที่นั่งหน้าบึ้งอยู่ข้างหลังนาย เออ เออองุ่นน้อยอาจจะยังไม่โตพอ จนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตอนย้ายมาที่นี่ ฉันก็ไปเอาหนังสือเรียนเล่มใหม่จากห้องวิชาการเลย ให้ฉันพานายไปที่นั่นมา ฉันช่วยนายได้นะ ชูเหอจอ ปล่อยฉันสิ ฉันจะไปขนหนังสือช่วยเขา ดูสิ มีคนช่วยเรานี่ ไปแล้ว แต่ว่า <laughs> รู้สึกดีจังที่ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งของความรักนะ นายไม่ได้บอกว่านายจะไปย้ายหนังสือช่วยฉันเหรอ รบกวนช่วยผมทีนะครับผมหาทางไปไม่เจอนะทำไมต้องแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาด้วยถ้านายตามฉันมาไม่ทันฉันก็ไม่รับผิดชอบนายแล้วน่ารักจังห้องวิชาการไม่ใช่ว่านายเป็นโอเมก้าเหรอนายเองก็ชอบเหลือซิงซูเหมือนกันใช่ไหมหรอใช่ไหมล่ะแล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่านายดูใจร้ายกับฉันจังนายเป็นบุคคลที่สามในความสัมพันธ์ของฉันทำไมฉันต้องทำหน้าตาเป็นมิตรใส่นายด้วยล่ะใครมาทำให้คู่ชีพของฉันพังต้องตุยอ๋อ แล้วถ้าฉันไม่ใช่นายจะยิ้มให้ฉันไหมล่ะฉันจะคอยดูนะอะไรวะเนี่ย นายมาทำอะไรที่นี่เหรออยู่ในห้องเรียนแล้วอึดอัดมากเลยฉันเลยอยากออกมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์บ้างนะชูหาจออิจฉาเหรอนายน่ารักมากเลยนะฉันเกือบแพ้ใครสักคนเมื่อกี้นี้แล้วนายคิดว่าฉันน่ารักเหรออืม ฉันน่ารักมากแต่ทำไมนายกลับสนใจแต่หมอนั่นคนเดียวเท่านั้นล่ะฉันผิดไปแล้วต่อไปนี้ฉันจะมองแค่นายเท่านั้นโอ้ยช่างมันเถอะนะว่าแต่นายจะไปงานฉลองส่งท้ายปีเก่าจริงๆเหรอถ้าฉันมีส่วนร่วมด้วยจะเป็นไรมะนายไม่น่าจะอยากเข้าร่วมหรอกมั้งนี่นายไม่อยากให้ฉันเข้าร่วมจริงๆเหรอนายคงจะอยากเล่นเปียโนคู่กับใครสักคนแล้วกลัวว่าฉันจะไปเห็นใช่ไหมล่ะเปียโนคู่เหรอหมายความว่าไงก็อันอันบอกฉันนี่ว่านายเก็บจะได้เล่นเปียโนคู่กับสาวสวยจากห้องข้างๆเมื่อปีที่แล้วนี่ทำไมยังอิจฉาเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นอีกเหรอถ้านายอยากจะเข้าร่วมด้วยก็มาเลยนายเพิ่งจะบอกไม่ใช่เหรอว่าไม่อยากให้ฉันเข้าร่วมฉันหวังจริงๆนะว่านายจะเปล่งประกายบนเวทีเพราะมีหมาป่ามากเกินไปในโรงเรียนนี้และฉันก็กลัวว่านายจะถูกจับตัวไปยังไงก็ตามหากเราสองคนขึ้นเวทีด้วยกันเราก็สามารถบอกพวกเขาได้อย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์ว่านายเป็นของฉันแล้วฉันจะเต้นได้มะไม่ว่าจะมีคนดูอยู่มากแค่ไหนแต่ฉันก็จะเต้นรำเพื่อชูเหอโจเท่านั้นอืม หมอนั่นไม่มากวนใจฉันมาหลายวันแล้วเขาไม่สบายหรือเปล่านะ นี่เพื่อนเอ๋ยมาช้าระวังพลาดเนื้อนะ นายรู้ไหมว่ากลิ่นฟีโรโมนของเพื่อนนายเป็นยังไงเหรอใครเหรอคนที่ช่วยฉันยกหนังสือเมื่อวันนี้นะจัสมินมั้งนายถามทำไมไม่มีอะไรหรอกแค่ดูน่ากลัวนิดหน่อยนะมันไม่เหมือนกับจัสมินเลยว่าแต่พวกเขารู้เรื่องที่นายทะเลาะตอนอยู่มสองมาโธ่เงียบๆหน่อยสิฉันบอกพวกเขาว่าฉันย้ายโรงเรียนเพราะว่ากำลังย้ายบ้านนะแฟนนายก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอถ้าชูเหอโจรู้ว่าฉันเคยเป็นเด็กเกเรในโรงเรียนเขาคงไม่ชอบฉันอีกต่อไปแน่นอนเลย บ้าเอ้ยใครมาเตะฉันวะ คุณโอเคหรือเปล่าครับ เป็นเขาเหรอขอบคุณมากเลยครับไม่เป็นไรทีหลังก็ระวังด้วยนะครับ เขาเป็นนักเรียนโรงเรียนของเรางั้นเหรอ ว้าวสวยมากมาเล่นปาหิมะกันเถอะนะเฮ้ถ้านายอยากเล่นก็ไปเล่นคนเดียวเลยเราเดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อเล่นสกีต่างหากล่ะไปกันเถอะองุ่นน้อยอย่าไปสนใจมันเลย น้อยรอเดี๋ยวเถอะไปกันดีกว่านะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเล่นสกีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนนายเองเอาล่ะใช้ได้ไหนลองมาทางนี้สิได้ ว้าองุ่นน้อย มาแล้ว เอ๊ะ เหอจอ ชูเหอจอ นายโอเคมะ นายได้รับบาดเจ็บตรงไหนมะ ฉันไม่เป็นไร นายไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่มะ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรก ทำไมเขาถึงดูคล่องแคล่วแบบนั้นอะอืมแค่หนาวนิดหน่อยฮะ ให้ฉันช่วยพยุงนายลุกนะ นายกำลังทำอะไรในสถานที่ที่มีคนมากมายขนาดเนี้ย สร้างความอบอุ่นไง ไม่ใช่ว่าเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ กลัวว่าคนอื่นจะเห็นอะไรแล้ว ชูเหอจอ ฉันน่ะ มือของนายได้รับบาดเจ็บเหรอ ขอโทษทีนะ ไม่เป็นไร แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอก แค่ตอนอาบน้ำตอนกลางคืน อาจจะลำบากนิดหน่อยนั่นเหรอ เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เยี่ยม โอเค ฉันจะรอนายคืนนี้นะ